นนท์ค่ะ EP 03
ครับ
สุรุ่ยสุร่ายคอนเสิร์ตค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะ แค่ชื่อ EP ก็รู้แล้วว่าเราจัดเต็มจริง
ใช่ แสดงว่าสุรุ่ยสุร่ายในความหมายเราน่าจะต่างกัน
อ่า
แต่ก็พูดถึงสิ่งเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับก็เราอยากจะแบบ
ค่ะ
ไม่อยากจะ อย่างราคาบัตรเราก็ขี้เกียจคิดแล้วเราก็เอาชื่อ EP มาตั้ง333อะไรเงี้ย
อือหือ
หรือรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น song list เพลงที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ยินแล้วเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เล่นเพลงไหนบางเพลงที่เรายังไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นที่นั่น อะไรเงี้ยครับ
ค่ะเขาเรียกว่าคาดหวังกันตั้งแต่ชื่อคอนเสิร์ตที่คิดขึ้นมาคำว่าสุรุ่ยสุร่าย
เราก็ ทำไมอะคาดหวังทำไม
ทุกคนคาดหวังอยู่แล
มันไม่จำเป็นเราบางอย่างเราแค่รับรู้แล้วก็รับรู้ไว้ก็พอ
้วอ่ะ
ไม่งั้นถามเลยความสุรุ่ยสุร่ายของเรา มันเป็นยังไงในความหมายของนนท์
ที่ผ่านมาผมมัธยัสถ์มาตลอดอะ
ใช่พี่ว่ามันตรงกันข้าม
ผมเป็นคนมัธยัสถ์มาตลอดแต่ว่าในแง่ของการทำงานเราก็จะพยายามทำอะไรที่ เราทำได้เราก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในครั้งนี้เราก็อยากจะทำมากขึ้นไปอีกคือสำหรับผมว่า career path ตอนนี้คือการที่อยู่ในวงการนี้แล้วเราพยายามที่จะให้อะไรกับคนดูได้บ้างอะไรเงี้ยเราพอที่จะให้อะไรได้บ้างภายใต้ข้อจำกัดต่างๆนะครับแต่พอมันเป็นคอนเสิร์ตของเราเองเรารู้สึกว่าเราอยากให้ข้อจำกัดนั้น มันออกไปสัก EP นึงอะไรเงี้ยให้เราสามารถคิดอะไรได้มากขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับอย่างเราเล่น Impact เนี่ยปี EP 02เนี่ยเราก็ขึ้นไปบนหลังคาสุดของ Impact แล้วตอนลิฟต์เปิดตัวอะไรเงี้ย
อ่า
ก็นั่นก็เป็น Limitless อย่างหนึ่งแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ได้อย่างนั้นแต่คงไม่ถึงขั้นแบบเอาหลังคา Impact ออกนะแต่หมายถึงว่า เราอยากดีไซน์หรืออะไรต่างๆ song list production ต่างๆหรือรวมไปถึงแบบ visual สิ่งที่จะเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ต่างๆอะไรเงี้ยให้อยู่ในนั้น
ความจริงเราทำดีมาตลอดมากๆแล้วแล้วคราวนี้ทุกคนก็เลยแบบว่าอ้าวคาดหวังอีกแหละว่าแบบอยากให้เห็นอะไรที่มัน
เหรอครับ ไม่รู้สึกเลย
03เราจะเอาอะไรมาโชว์
ดีใจที่เขาชอบเพราะว่าจริงๆหลักๆการทำคอนเสิร์ตของผมมันค่อนข้าง
03 เออ
เราก็เอาที่เราอยากทำอ่ะ มันก็คือสนอง need ผมอะไรเงี้ย ผมอยากเห็นคอนเสิร์ตอะไรอะไรเงี้ยเริ่มแรกอย่างปีแรกๆเราก็เริ่มจากการที่ จะเป็นไปได้ไหมถ้าเราเล่น Impact ในราคาบัตรที่แบบไม่ถึงหมื่นไม่ถึง 8,000 เราขอแบบ 7,000 ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันเราก็พยายามทำสิ่งนั้นนะซึ่งแน่นอนว่ามันสวนทางความเป็นจริงเพราะว่าในการทำ production ต่างๆมันใช้ทุนเยอะมากครับมันใช้ทุนเยอะมากแต่ว่านนท์โชคดีอย่างหนึ่งมั้งคือนอกเหนือจากอิสระในการทำงานที่ได้รับจาก Love Is คือความเชื่อใจจาก sponsorship ในคอนเสิร์ตครับทุกท่านเลยทุกคนมาโดยการที่แบบว่า ไม่อะไรเลยขอให้มันสนุกได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเขาก็อยากจะมาขอบคุณแฟนๆอะไรเงี้ยมีทั้งแบรนด์ที่เราเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็น partnership ที่เราเข้ามาตบเท้าร่วมกันสปอนเซอร์ทุกคนน่าชื่นชมมากครับแล้วเรารู้สึกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเราไม่ได้มองเหมือนทุกปีแหละเหมือนทุกปีเราไม่ได้คิดว่ามันจะมี EP ต่อๆไป แต่ว่าตราบใดที่ผู้คนยังอยากให้มันคงอยู่ไว้อะมันก็จะเกิดขึ้นเหมือนที่ทุกคนบอกว่าอยากมีชีวิตอยู่เพื่อจะ check in ในทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พูดถึงราคาอยากรู้
ราคาบัตรสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุด7,000 6,500เหรอเราลงไปอีกใช่เราลงไปอีก
แต่ถูกสุดก็คือ300
ไม่ได้เดือดร้อนไง
อันนี้คือเล่าหรืออวดรวยหรืออะไร
ไม่หลักๆ คือมันลดอย่างมีนัยยะครับผมลดส่วนหนึ่งคือแน่นอนว่าในแง่ของ point ปีก่อนนั้นนี่คือการที่ทุกคนต้องเดินทาง ทุกคนต้องมีค่าที่พัก ยิ่งบางคนบินมาจากต่างประเทศมาเพื่อดู มีแฟนๆที่เป็น inter fan ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะ save ตรงนี้ไปได้มากรวมไปถึงคนที่เอาง่ายๆเลยคือโดนบัตรผี up ราคา ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบัตรผีทุกสำนักจะไม่ใช้ช่อง gap นั้น ในการ up ราคาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างราคา300อยากรู้ว่าจำนวนบัตรมันเยอะ
ก็จริงๆ เราแจกทุกรอบครับ เราจะมีอย่างเงี้ยให้เล่นทุกรอบ แต่ว่าเราจะกดได้แค่ของรอบ pre-sale ครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ pre-sale ใช่ขอโทษทีครับเพราะทำปีแรกเหมือนกัน pre-sale วันที่ 3 กรกฎานี้ครับ ใช่ใช่เราจะให้เล่นกันตรงนั้น แต่ว่าหลายๆคนก็ดูตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าโอ้ถ้างั้นเยี่ยมเลยหนูจะได้ไปหาที่พักใกล้ๆหนูจะได้เอาเงินตรงนั้นไปลงอะไรเงี้ย
อย่าง303นี่คือนั่งบนหลังคาหรือว่ามีที่นั่ง สงสัยไงเพราะ
จริงๆ เราให้นั่งใต้เวทีนะ ให้ดูทีมงานทำงาน
ที่บอกเบื้องหลังนี่คือ
ไม่ไม่ไม่เราเล่นเอาจริงๆก็ยังไม่ได้นึกว่าสำหรับก็คือเราให้ได้รับ benefit เท่ากันกับบัตรแพงสุดอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าให้ทุกคนได้แบบมาสนุกกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกผมอยากให้คอนเสิร์ตนี้มันสนุกกันตั้งแต่กดบัตร โอเคไม่ทราบว่าในแง่อื่นๆยังไง แต่ว่าเราอยากให้ทุกๆไอเดียที่เราสามารถทำได้ภายในสิทธิ์ของเราอ่ะให้ทุกคนได้สนุกกัน แล้วก็อยากขอบคุณแหละครับ ผมว่าตัวผมที่ยังอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะว่านี่แหละแฟนๆทุกๆคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินที่มาในงานวันนี้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของระบบหลังบ้านล่ะครับที่แบบ333บาทมันต้องมีการแข่งขันสูงมากพี่นนท์
ครับ
เตรียมยังไงบ้าง
ก็ตรงนั้นเหรอตรงเราพยายามทำในส่วนของเราให้ได้มากที่สุดอะแต่ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้ว ก็อยากให้ทุกคนอ่านกติกาให้ละเอียด อ่านรายละเอียดให้ละเอียดขึ้นไปอีกช้าๆ ใจเย็นๆ แล้วก็เมื่อได้ที่นั่งที่ต้องการแล้วให้รีบโอนเงินนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ คนที่รอที่นั่งนั้นอยู่ในวันที่กดจริงๆอะครับก็จะมีระบบนั้นด้วย ที่แบบว่าหลาย ๆ คนกดไปแล้ว ตรงนี้ดีไหมนะ กดไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแลกกัน อะไรก็ได้ค่อยว่ากัน
ให้กำลังใจเป็นแฟน
ประมาณนั้น
กดบ้างอะ
ให้กำลังใจยังไงอะ
แนะนำแนะนำแนะนำ
แนะนำเลยเพราะว่าทุกคนมัน
หรือว่าไม่ต้องสวดมนต์
ขอให้โชคดีครับ
สั้น
ขอให้โชคดีผมพูดอย่างนี้ทุกปีเพราะว่าเราก็อยากเจอทุกคนที่อยากเจอทุกคนมาด้วยความรู้สึก ดีอยู่แล้วกับเราอ่ะไม่งั้นเขาก็คงไม่เสียตังค์มาดูใช่ไหมเหมือนตัวผมเหมือนกันตัวผมก็อยากเจอแฟนให้ได้มากที่สุดเราก็ทำในส่วนของเราได้แล้วก็คือราคาลดลงมาจากพี่จี๊บพี่หญิง sponsorship ทุกท่าน support เต็มที่หรือตัวผมเองที่ ยอมเพิ่มรอบทั้งที่รู้ว่าร่างกายก็น่าจะหนักขึ้นในการเล่นเพราะ เราก็ไม่ได้เป็นแค่คนเล่นคอนเสิร์ตเฉยๆเราคิดเราร่วมไอเดียเราตั้งมันขึ้นมา
แบบนี้เราต้อง
ในส่วนของบัตรผีล่ะเราจะมีแนะนำอะไรไหม
ก็ยาก โอ้อันนั้นต้องถามผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วครับผมก็ไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่มาถามผมก็อาจจะตอบได้ไม่ตรงจุดอะไรเงี้ยใช่
สามรอบเราเตรียมร่างกายยังไงอะคะเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันค่อนข้างจะหนัก
3 รอบเหรอตอนนี้ผมก็เริ่ม กินอาหาร5หมู่นะ ห
ปกติกินกี่หมู่
มูกรอบหมูทะ
กินกี่หมูคะ
หมูคนละ
หมูชาบู
อันนั้นไม่
หมูอันนี้เราได้อะไรไป
ห้าหมู่ไม่ใช่
5 หมู่
ห้าหมูก็คือห้าหมู
หมู
5หมู่
ครับคนที่ไหนกันเนี่ย
หลักๆก็พยายามที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นครับ limit งานของผมในแต่ละเดือนมากขึ้นละแล้วก็บวกกับนอกจากคอนเสิร์ตมันต้องทำ อัลบั้มด้วยครับซึ่งเราพยายามจะจบอัลบั้มให้ทันในปีนี้ อะไรเงี้ยแต่น่าจะหลังคอนเสิร์ตนะน่าจะหลังคอนเสิร์ตแต่คิดว่าน่าจะมีหลายๆเพลงที่ทุกคนน่าจะได้ฟังที่นั่นเป็นที่แรกอะไรเงี้ย
อย่างใน part ของที่จอดรถอยากให้อธิบายตรงนี้ว่า
ครับ
ยันที่จอดรถ
ในที่สุด เราจะใช้องค์พ่อนนท์ธนนท์
<laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ไปเล่น ไวรัลนี้อย่างสุรุ่ยสุร่ายซึ่ง
จริงๆเราเคยใช้ได้ผลกับเราไหม
ไม่เคยเลย
มีวิธีเรียกไหมว่าขับเข้าไปปุ๊บเรียกเลยนนท์ธนนท์
ไม่มี ไม่เคยเลย ไม่เคย work ไม่ต้องเอ่ยเรานั่งอยู่ในรถแท้ๆเรายังไม่มีที่จอดอ่ะถ้างานเขาไม่ได้ล็อกป้ายทะเบียนไว้ให้เวลาเราไปทำงานอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราก็วนหลายรอบเหมือนกัน
ก็วนเหมือนกันอย่างเงี้ยวนๆไปจนบางทีตูดไปชนอาคารจอดก็มี เหมือนกัน
ครั้งนี้ก็เลยจัดที่จอดรถมาให้
ใช่ครับเป็นยันเลย ก็เหมือนให้ได้เล่นกันแหละสนุกสนุกมันไม่จำเป็นแหละแต่อยากทำ
ทุเรียนทอดด้วยที่จะได้กินในคอนเสิร์ต
ก็ไม่จำเป็นทุเรียนทอดก็ไม่จำเป็นแต่อยากทำเพราะว่าชอบสีเหลืองปีนี้ชอบสีเหลือง
สีเหลืองมาแรง
ก็เลย ไปอุดหนุนน้องอะไรเงี้ยครับไปอุดหนุนน้อง
เหมามาให้กินในคอนเสิร์ต
เอ็นดูน้องน้องมาเข็นทุเรียนขายอยู่ในงานโอลิมป๊อป
เหมือนสู้ชีวิตเหรอ
เด็กสู้ชีวิต
เราก็เลย
เด็กสู้ชีวิตเด็กน่าสงสาร
เขาให้ราคาส่งหรือให้ราคาปลีก
อ๋อเดี๋ยวต้องไปถามน้องเลยต้องมาถามน้องเลยแต่ตอนนี้ทีมงบก็ดูคิ้วขมวดติดอยู่เหมือนกัน
เพราะน่าจะแพ็คเยอะ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเราช่วยน้องหรือเราไปให้น้องเชือด
ซึ่งจริงพอฟังหมดแล้วคือเหมือนเราคอนเสิร์ตนี้เราไม่หวังกำไรเลยเนาะ
ก็จริงๆทุกปีมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าบัตรโซเอาหมดเลยนะ
มันไม่มีคือคอนเสิร์ต production ขนาดนั้นกับราคาเท่านี้ครับผมว่านี่มันก็ตัวขาดกันแล้วนะ ใช่แล้วก็ผมก็ยังคงเป็นคนแบบนั้นแหละ ผม ว่าผมโชคดีมากมั้งที่มี แฟนๆ คอย support อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ผมโชคดีมากที่ผมมีสปอนเซอร์ที่เชื่อมั่นมากเราบอกว่า ตัวเลขเราอาจจะไม่ได้คุยกับมันเป็นหลักนะเราอาจจะเน้นตัวโน้ตหรือเน้นความสุขที่มันเป็นรูปร่างอะไรเงี้ย ลูกค้าทุกคนแบบ happy มาก็อยากให้แฟนทุกคนแบบไป support ทีมงานกับสปอนเซอร์ของเราทุกท่านผมรู้สึกอย่างนั้นมาตลอดการทำคอนเสิร์ตสำหรับผมมันไม่ได้ทำเพื่อตัวผมอ่ะ มันคือทำเพื่อแบบเพื่อเรากับคนดูด้วยกันทั้งคู่เพราะมันเป็น บางคนนี่คือโกปักมานี่เขาบอกเลยว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่แบบดูทุกๆ EP ไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนสะสมไปเรื่อยๆบางคนเก็บ ตั้งแต่โปสเตอร์เก็บตั้งแต่ paper shoot ของงาน EP แรก อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในยุคนี้ตอนนี้ที่โอเคมีเพื่อนๆที่เริ่มทำคอนเสิร์ตกันแล้วเริ่มคอนเสิร์ตแรกคอนเสิร์ต2กันแล้วเราเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่4ของเราแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มรอบขึ้นมาเป็น3รอบ ผมว่าผมเลยจุดนั้นไปมากเลยอ่ะแล้วก็เลยจุดที่ต้องถามว่ามันจะได้อะไรอ่ะนอกจาก ผมรู้สึกผมทำคอนเสิร์ตแล้วผมให้อะไรได้บ้าง
แต่ว่า detail
อย่างเมื่อกี้พี่โอ๊ตแซวว่าเราจะได้เห็น เอ้ยไม่นนท์จะน้อยชิ้นขึ้นทุกคอนเสิร์ต
เราจะได้เห็นความเซ็กซี่
หรอ
ใช่
มากขึ้นไหมคะ
อย่าง
ก็
คาดหวังนะ
ผมว่าผมชอบผ้าเยอะๆนะมันสุรุ่ยสุร่ายกว่า
แต่ที่ผ่านมาเราก็เริ่มน้อยชิ้นแล้วก็ลึกลงเรื่อยๆ
อ๋อไม่มันไหลเอง ซิปใช่ไหมมันไหล
แต่แฟนๆเขาก็รอดูอยู่นะคะ
บางทีรังดุมมันอาจจะแบบ อาจจะ ยืดนิดนึงผมชอบดึงแรงอะไรเงี้ย
ไม่ได้ตั้งใจโชว์
ไม
เปลี่ยนไปซูรุ่ยสุร่ายเครื่องประดับก็ได้
่ อะไรนะ
เปลี่ยนไปสุรุ่ยสุร่ายทางเครื่องประดับแทนก็ได้
แล้วก็เสื้อผ้าก็น้อยชิ้นแทน
นี่ ก็ใส่มานิดเดียวใช่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไปเจอในซอกหมอนพอดีครับ ใช่ก็เลยใส่มา
แล้วให้สมผา
เลยสมฐานะ
ตกใจมากมืดมากเมื่อเช้าตื่นมาก็เลยเผาแบงค์พัน
เพื่อจุดแสงเหรอ
ก็เลยเจออันนี้ใช่ก็เลย
ไม่รู้จะโปรยเงินในคอนเสิร์ตไหมทุกคนคาดหวัง
ถ้าไม่ได้แสงจากการจุดเผานี่เราไม่เจอเลยนะเครื่องประดับ
โปรยเงินในคอนเสิร์ตเป็นไปได้ไหมคะ
โปรยเงินเหรอครับโปรยได้แต่ผมว่าน่าจะผิดกฎหมายเดี๋ยวอาจจะดูสกุลเงินอื่นๆแล้วกันแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนไปสนุกแหละครับไม่ต้อง คาดหวังอะไรเหมือนทุกปีเหมือนทุกปีเพราะว่าเท่าที่ดูคนดูก็ผิดหวังทุกปีในแง่ของการที่ว่าคาดหวังว่ามันจะมีแบบนั้นมันจะมีแบบนี้แล้วมันไม่ตรงเลยก็ จอยๆสนุกครับปล่อยให้ความเครียดมันเป็นของผมแล้วก็ทีมงานทุกคนเองแต่ว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็สนุกอ่ะสนุกตั้งแต่วันนี้เราเริ่มเปิดตัวกันจากที่เรือเลยอะไรเงี้ยแค่เริ่มเราก็ไม่ได้ยินสัญญาณจากทางนู้นแล้วว่าให้ออกตัวตอนไหนแล้วเรือก็จอดนานมาก
ซึ่งเราก็หมุนอยู่อย่างนั้นไป
ใช่
แสดงว่าคอนเสิร์ตนี้คือลงทุนเยอะที่สุดตั้งแต่จัดมา3
ตกกระจายมาก สำหรับผมคิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่เพราะว่าผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งเรื่องเงินเลยตอนนี้
ไม่กล้าดู
กับสิ่งที่เราคิดหรือเราทำอยู่อะไรเงี้ยใช่ก็หวังว่า ผมว่าแฟนๆทุกคนรู้สึกแหละว่าผม Love is Entertainment Love is Showbiz หรือว่าเราไปถึงสปอนเซอร์ทุกคนตั้งใจให้เราตั้งใจทำเราให้เราสร้างมันด้วยความประณีตมอบให้ด้วยความรักเหมือนที่ทุกคนดูแลเรามาตลอด 12 ปีเข้าปีที่ 13
อย่างการที่เราไปดูคอนเสิร์ตพีพีบิวกิ้นก็แต่งงานมาเนี่ยเป็นการดูงานด้วยไหมคะ
อ๋อ เป็นการดูงานผมไม่
ดูงานอะไร
จริงๆ
ดูงานอะไร
ดูงานคอนเสิร์ตไงคะ
ผมไม่
อ๋อดูงานคอนเสิร์ต
ค่อยชอบไปดูคอนเสิร์ตใครเลย
เพราะอะไร
แต่ว่า พีพีบิวกินค่อนข้างมัดมือชกครับ
เขาทำยังไงบ้างคะ
เขามาเชิญชวนหรือว่าเขา
เราเล่นคอนเสิร์ตพี่แอมด้วยกัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ชวนทุกวันชวนด้วยตัวเองมาชวนด้วยตัวเองแล้วก็ ผมก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรา เป็นพี่แบบไหนนะถ้าบ่าวสาวมาชวนด้วยตัวเองแล้วเรา
ทำไมเราคิดว่าเขาเป็นบ่าวสาวอ่ะ
แล้วให้คิดเป็นอย่างอื่นนะเราไปงานแต่งนะฮะเราไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแต่ก็ค่อนข้างตลกเพราะว่าผมค่อนข้างไป late นิดนึงเพราะเราเพิ่งเสร็จจากอีกงานหนึ่งใช่ไหมครับไปถึงซีนแรกก็คือเป็นซีนที่บิวกิ้นกับพีพีร้องลูกทุ่งอ่ะแล้วผมก็ confuse นิดหน่อยว่าเรามางานแต่งใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นไงบ้างคะในงาน
ก็ดีนะครับผมก็คงจะไม่ชงอะไรให้มากนะครับใช่ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะฮะ
ทำไมล่ะครับ อ๋อ
แต่หลักก็เป็นน้องเป็นเพื่อนสองคนที่ผมทำงานแล้ว ผมรู้สึกสนุกอ่ะ เอ็นดูแบบสองคนนี้
อย่างเวลาเราไปร่วมงานเราอยากมีคำอวยพรให้บ่าวสาวยังไงบ้าง
สนุก
เออ
รักกันนานๆมีลูกมีหลานหรือว่ายังไง
ก็จริงๆก็อวยพรเขาไปแล้วในงานเมื่อวานว่าแบบก็ขอให้ถึงไม้เท้ายอดทองกระบองหน้าสาม
ยังไงบ้าง ก็บอกว่าหน้าสามเลยเหรอ
ใช่เพราะเขาก็ตีๆกันบ้างตีๆดีๆกันอะไรอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์จะชวนมาเป็น guest บ้างไหมอ่ะ
ดีๆผมว่าคู่ที่มันทรงๆอย่างเงี้ยมันสนุกดีนะ ใช่ใช่
มีสิทธิ์ชวนมาเป็น guest ไหมคะ
มีสิทธิ์ไหมเหรอจริงๆพีพีเราชวนมาแล้วใน EP ที่แล้วครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวบิวกิ้นเดี๋ยวดูอีกทีเพราะว่าอย่างคอนเสิร์ตนี้ก็บิวกิ้นค่อนข้างบังคับมา
อ่า
ค่อนข้างบังคับมาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวก็จะบังคับเขามาของเราเหมือนกัน
เราก็จะบังคับเขามาเหมือน
บังคับเหรอจริงๆกิ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคอนเสิร์ตเรา EP 02ก็เหมือนเจอนั่งอยู่กับพี่เบลอะไรเงี้ย ใช่ใช่
ค่ะขออนุญาตถามค่ะคือคนก็โฟกัสไปว่าการที่ไปงานแต่ง แล้วพี่นนท์ก็ไปเป็นคู่คู่ด้วยเห็นว่า
อะไรนะฮะ
มีสักคนไปเป็นเพื่อนใน
อ๋อก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไรนะฮะก็เป็นเรื่องปกติแหละเป็นเรื่องปกติ
คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือการเอาคนรักไปดูคนรักอีกคู่เหรอคะ
อ๋อ โอ้ผมไม่ได้เตรียมจะถามคำถามนี้เลยนะฮะ
เราเขินมาเพราะกล้องก็ แพนมาพอดี
แพลนเลย
ไม่อะผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดปกติ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปแล้วก็ตัวผมก็อายุ29แล้ว แล้วก็ใน part อื่นๆหลายๆคนน่าจะเห็นเราในบนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มี part อื่นๆอีกที่เราเป็นลูกของพ่อของแม่เป็นพี่เป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยหรือการบทบาทของงานเป็นแฟนทุกคนมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นแฟน ซึ่งเป็นแฟนก็เขินมากๆค่ะพี่
เขินมากๆแหละครับก็ขอบคุณหลายๆคนที่หวังดีไปป่าวประกาศให้โดยที่ ผมไม่ได้ร้องขอนะครับก็
จริงๆเราเขินมาเพราะกล้องมันแพนมามันไม่ได้แคบแค่เรามัน
ไม่นะผมไม่ได้นึกว่าแบบ คือผมใช้ชีวิตปกติมั้งผมไม่ได้รู้สึกว่าผมปิดหรือผมเปิดผมมองแค่ว่าณตรงนี้ผมไม่ได้อยู่บนเวทีผมใช้ชีวิตปกติแล้วผมมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆแหละครับเขาให้สเปซพื้นที่มากๆอะไรเงี้ยคือจริงๆแต่ละคนน่าจะเห็นอยู่เรื่อยๆผมก็ลองผิดลองถูกใน part ต่างๆของชีวิตเป็นเรื่องปกติครับใช่ใช่
อยากถามอีกหนึ่งคำถาม
ก็ขอบคุณที่อยากทราบเรื่องนี้นะครับ
รู้สึกไงบ้างที่แบบเวลาเราร้องเพลงหรือจัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยหลายๆคนเนี่ยแฟนๆเองรู้สึกแบบเฮ้ยมันฮิวใจคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่
จริงเหรอ
ฮิวใจพวกเขา
ไม่รู้สึกเลยสำหรับผม
แล้วแต่
เครียดทุกปีผมเรียกการทำคอนเสิร์ตเหล่านี้ว่ามหกรรม depression เลยคือการ ทีมงานเครียดครับทีมงานกดดันเพราะว่า คอนเสิร์ตเอาแค่ราคาบัตรเท่านี้แต่ production เท่านั้นน่ะ มันก็ต้องคำนวณแล้วว่าเราจะใช้มันยังไง แต่พอเป็น EP นี้ก็ค่อนข้างที่จะสนุกขึ้นมาได้มากขึ้นทีมงานก็ผ่อนคลายไหมนะ
ทำไม
ก็จริงๆมันก็จะเครียดเข้าสู่อีก stage หนึ่งอ่ะอีกสเกลหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเรา up scale ในของ production ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่อันนี้เป็นลางดีไหมนะ
ดี
ดีค่ะดี
โอเคลมแรงเป็นปกติเฮ้ยแต่ฝนไม่ตกนะ
ใช่ฟ้าพัดมาช่องลมช่องลม
ฝนไม่ตกเลยประหลาดมาก
เออ ก็แต่ละคนมองว่าพอคอนเสิร์ตมันจบไปคือเหมือนนนท์เอาอยู่ทุกคอนเสิร์ตมันคิดยังไงบ้างคำ
ผมเหรอผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเอาคอนเสิร์ตอยู่อะไรหรอกผมรู้สึกว่า เราตั้งใจคิดคอนเสิร์ตมาอย่างดีเราตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ทีมงานทุกคนทุ่มเท การทำคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตนี่คือการที่ผมและทีมงานทุกคนเอาอายุขัยเข้าไปแลกอะ มันคืออย่างนั้นเลยครับมันคืออย่างนั้นเลยคือสิ่งที่ผมคุยกับอย่างพี่ที่ทำงานด้วยกันอย่างพี่พล ที่เขาเป็น show designer ก็คุยตลอดว่าคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นแน่ๆเลยนะแต่เขาจะเป็นซึมเศร้าไหมเพราะว่า มันยากมากมัน challenge ในหลายๆอย่างอะไรครับ
ในฐานะที่เรา
แล้วในส่วนตัวของนนท์เองอะเครียดไหมกับการที่เราร้องเพลงเดิมในคอนเสิร์ตใหม่ๆ
ผมไม่รู้สึกเครียดเพราะว่าบางทีถ้าผมไม่รู้สึกอยากร้องผมก็ได้ยินแฟนๆร้องแทนอยู่ดี
อ๋อ
ใช่แต่ว่าผมว่าส่วนหนึ่งคือการที่ผมทำสิ่งนี้ด้วยความรู้สึกใหม่อยู่ตลอดเพราะเราไม่ได้ไปเจอคนดูแบบ หน้าเดิมทุกคนอ่ะเราจะมีเคมีจากหลายๆที่อะไรเงี้ยบางทีก็จะมีแฟนๆจากหลายศิลปินในคอนเสิร์ตที่เราไปเล่นในคอนเสิร์ตที่เราไปเป็น guest หรือว่าใน festival ต่างๆที่เราไปเล่น มัน ผมว่า สิ่งที่พวกเขาให้ผมอ่ะมันไม่ใช่สิ่งเดิม ผมเลยไม่ได้รู้สึกว่าผมทำสิ่งเดิมด้วยความรู้สึกใหม่สักขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนว่าระบบขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันต้องเหมือนเดิมเพราะว่ามันเต็มไปด้วย standard ที่เราต้องทำให้ได้ ก็ในแง่ของคอนเสิร์ตก็เครียดแหละผมว่านะเป็นปกติเป็นความเครียดที่ดี
อย่าง3 วัน3
มา
guest เลยไหม guest
เปลี่ยนหมดเลยไหมคะคิดว่า
ทุกวัน
ก็ ผมคิดว่าผมก็ยังคงเหมือนเดิม
นนท์มองเลย
ในทุกๆปีในกำลังดูอยู่ว่าเมฆมันเริ่มดำๆ
อ๋อมันมืดกัน6 โมงกว่าแล้ว
ใช่ราหูอมมั้ยเหรอ
ไม่อมราหูขึ้นแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
ผมรู้สึกว่าก็คงเหมือนคอนเซ็ปต์ของทุกๆปีเราจะไม่ได้พูดถึง guest มาก แล้วก็ผมสนุกทุกครั้งที่แฟนๆไปเจอที่นั่น สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยแล้วก็ไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมคือการที่ ไม่อยากให้ spoil guest สำหรับใครที่ดูรอบแรกๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ก็คิดว่ายาก นะเพราะว่าคนไทยเรา
สุด
อยากให้โดยที่ไม่จำเป็น ใช่
ยืนยันว่าระหว่างร้องกับระหว่าง talk อะไรเยอะกว่ากันเพราะหลายคนคาดหวัง talk
มันคือการ expand อะสำหรับสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหม
อ่าอธิบายเนาะ
แต่พูดสุรุ่ยสุร่ายผมว่าก็คงไม่ใช่มั้งคนดูก็หลับพอดีมั้ง
คิดว่าคอนเสิร์ตนี้กี่ชั่วโมงดีคะพี่นนท์
ใช่ รอบที่แล้วเราทำสคริปต์ไป2 ชั่วโมงครึ่งเล่นจริง4 ชั่วโมง รอบสุดท้าย 4 ชั่วโมงนี่คือทีมงานหลับรอ หลับรอตื่นมาแล้วก็พบว่าอ๋อเพิ่งเข้าช่วงสุดท้าย
จะมีทุบสถิติเดิมไหมคะ
กำลังจะเสร็จ มาผมว่าไม่ใช่สถิติที่ควรทุบครับ <laughs> สงสารคนดูด้วยแต่รอบสุดท้ายตอนนั้นที่เราเล่นไป4 ชั่วโมงเลยมัน เราถามคนดูแล้วว่าอยากรีบกลับไหมคือคนดูไม่รีบกลับทั้งที่วันถัดไปเป็นวันจันทร์อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากที่ spoil ผมแต่ว่าครั้งนี้ก็จะทำให้มันรัดกุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เข้าใจเรื่องเวลาทุกคน
สุดท้ายพี่นนท์ฝากกดบัตรยังไงมีทั้งมีรอบไหนบ้างเรา
ก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า pre-sale เข้ามาครับแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมต่างๆในแง่ของ benefit ที่จะได้ทักทายกันหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตหรือว่าได้พูดคุยกันหรือมาถ่ายรูปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปติดตามกติกาได้เลยเราจะเริ่มกดบัตรpre-sale นะครับในวันที่3 กรกฎาคมนี้ แล้วก็ในรอบเซลล์ปกติ ก็จะมีวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับย้อนกลับไปที่วันที่3 pre-sale นะครับเราจะมีบัตรราคาหลักร้อยด้วย
อ่า
ลืม คิดไว้แล้วก็ลืม333ด้วยนะครับก็ถือว่า อยากทำให้ทุกคนก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีใครทำกับการเล่น Impact แล้วบัตรราคาแค่หลักร้อย หรือซึ่งปีนี้บัตรแพงสุดเราก็ถูกลงไปอีกจาก 7,000 เราเป็น 6,500 แล้ว ก็คิดว่าถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรารับมาเราก็ 6,000 แล้วนะครับ
ไม่บอกผ่าน
ใช่รับมาก็ 6,000 แล้วก็ยังไงไปกดบัตรได้วันที่3และ5กรกฎาคมนี้นะครับ 10 โมงเช้า 10 โมงเช้านะครับทาง The Concert Application นะครับแล้วก็เจอกันวันที่5 6 7 กันยายนนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับวางความคาดหวังไว้ที่บ้านนะครับแล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ